การใช้สารแบคโฮนะครับ
สารแพคโคครับ
ทุเรียนห้าปี ใช้ได้ไหมครับ
ส่วนพี่เองครับ
ใช่ครับ
ตำรวจไม่จับนะพี่ ส่วนเราใช้เลยพี่
มีผลกระทบไหมครับ
มีครับ เอ๊ะกูจะได้อยู่นานนะเว้ยบรรยากาศเว้ย คืออย่างนี้คืออย่างนี้พี่ อ่ะเชิญอนุญาตเชิญพี่นั่งก่อน อ่า สารที่เราใช้เราเรียกว่าสารแพคโคบิวทาโซน สารตัวนี้ทำงานโดยการไปบล็อกจิบเบอริน นะฮะสารแพคโคไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทางตรงกับการออกดอก นะฮะไม่ใช่ว่าทุกคนฉีดสารแล้วออกดอกไม่ใช่ครับคุณคิดผิด สารแพคโคบิวทาโซนคือสารชะลอ การเจริญเติบโตเพราะนั้นเมื่อฉีดไปแล้วมันไปชะลอให้ต้นไม้ทำงานช้าลงโดยการไปบล็อกจิบเบอรินทีนี้พอจิบเบอรินเราคุยจิบจิบเบอรินมันจะอยู่ที่ก้านก้านยอดก้านของใบก้านก้านกลางอ่ะที่มันเป็นยอดออกไปอ่ะ นะจะอยู่ตรงนั้น จะอยู่ตั้งแต่ปลายกิ่งเข้ามาประมาณยี่สิบเซนเองตรงก้านที่เป็นเหลืองๆตรงก้านที่เป็นก้านค้างปีแล้วใบหนึ่งมันก็อยู่ตรงก้านใบหนึ่ง ตรงปลายเลยพอใบสองมันก็ขยับไปอยู่ก้านใบสองพอใบสามมันก็ขยับไปอยู่ตรงนั้นจิบเบอรินจะอยู่อย่างนี้นะเพราะนั้นสารแพคโคบิวทาโซนคือสารชะลอการเจริญเติบโตทำหน้าที่ไปบล็อก จี เอ หรือจิบเบอริน ที่ยอดต้นไม้ เพราะนั้นเมื่อยอดต้นไม้มันออกไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันมันไม่ตาย ไม่ให้มันออกใบมันไปชะลอการออกใบ นานๆเข้านานๆเข้าอาหารมันเหลือต้นไม้มันต้องหาทางออกพี่ถ้ามันออกใบไม่ได้มันก็ออกดอก นี่คือผลพลอยได้ของแพคโคบิวทาโซน ในขณะที่ไปบล็อกจิบเบอรินที่ก้านได้มันก็ต้องบล็อกไซโตไคนินที่รากได้รากก็เลยตีปม ไอ้ปมของรากคือส่วนที่รากมันจะยืดยาวออกไปอะฮะ แต่ด้วยหน้าที่ของแพคโคไปบล็อกจิบและบล็อกไซโต ใบยอดอ่อนก็ออกไม่ได้ นะยอดอ่อนออกไม่ได้ รากก็ ยาวไปไม่ได้ รากมันบอกกูยาวไปกูบวมเลยได้วะมันเลยตีเป็นปม เนี่ยฮะ จิบเบอรินจะอยู่ที่ก้าน ก้านนี้ ทุก ก้านรอบต้นเลย ตรงแกนกลางเนี่ยฮะ นั้นในการฉีดแพคโคถ้าจะให้ตอบโจทย์และประหยัดสุดก็คืออย่าให้ใบเปียก ให้ก้านเปียกอย่างเดียว ถ้าใครทำได้ก็เก่ง อ่ะ คือคือเนี้ยเราเจาะจงอ่ะเจาะจงให้เห็นภาพเลยเพราะนั้นเอาสำลีชุบก็ได้พี่พี่มีปัญญาพี่ก็ชุบตรงนี้แหละ ทุกก้านของต้นเลย อ่ะออกดอกแล้วนี่คือหน้าที่ของแพคโคบิวทาโซลทีนี้หน้าที่ของแพคโคถามที่พี่ถามว่า ห้าปีใช้ได้ไหม ใช้ได้ตลอดพี่ พี่จะใช้ปีเดียวพี่ใช้ก็ได้ เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ในการที่จะหน้าที่โดยตรงที่ฉีดแล้วให้ต้นไม้ออกดอกที่ต่างประเทศแพคโคบิวทาโซล เขาเอาไว้ฉีดคุมสนามหญ้า สนามกอล์ฟ แต่ประเทศไทยเก่งกว่าครับเอามาฉีดทุเรียน เห็นไหม เพราะนั้นทุเรียนปีเดียวพี่ก็บล็อกใหญ่มันโตก็ได้ อ่า นี่คือคือคำถามแต่ตอนนี้เรามา apply เอามาฉีดเพื่อช่วยส่งเสริมให้ออกดอกง่ายขึ้นอ่าเพราะนั้นห้าปี ห้าปีก็อยู่ที่ว่าพี่คิดว่าต้นของพี่เนี่ยห้าปีแต่ละแปลงไม่เหมือนกันเนาะบางบางแปลงก็ต้นเล็กนิดบางแปลงก็โอ้โหต้นเท่า เบลอเลยก็อยู่ที่พี่คิดว่าพี่เอาลูกได้หรือยังถ้าได้พี่ก็ฉีดแพคโคช่วยส่งเสริมการออกดอก นะฮะทีนี้โดสอัตราเนี่ยมันขึ้นอยู่ปริมาณ คือคือพี่ต้องเราต้องเท้าฟาร์มกลับไปเลย แพคโคมีที่ไปบล็อกจิบเบอเรลลินถ้าบล็อกจิบเบอเรลลินได้มันก็ออกดอกได้เพราะว่ามันไม่แตกใบอ่อน นั่นหมายถึงว่า N ในอากาศเราต้องไม่มีด้วยถ้า N ในอากาศมีเช่นฝนตกฉีดแพคโคเดี๋ยวก็แตกใบอ่อนอยู่ดี เห็นไหมถ้าปัจจัยส่งเสริมมันไม่เอื้อพี่ก็ต้องเพิ่มโดสอัตราของแพคโคให้สูงขึ้นแต่ถ้าเราประเมินว่าอากาศมันจะฝนจะน้อยลงพี่ก็ใช้อัตราต่ำได้ เนี่ยคือปัญหาตรงนี้ที่เราเดากันไม่ออกเฮ้ยแล้วปีนี้ควรจะใช้อัตราเท่าไรฉีดกี่ครั้ง เห็นไหมฮะนี่คือการประเมิน แต่ที่พี่ถามก็คือผมอธิบายถึงหน้าที่การทำงานไปก่อนว่ามันทำงานอย่างนี้แล้วพี่ก็จะใช้จริงๆพี่ก็ต้องดูว่าแพคโคทำงานยังไงอีก เมื่อคุณฉีดแพคโคไปวันนี้แพคโคก็สามารถ absorb คือดูดซึมเข้าไปได้เลย นะ ในขณะที่คุณฉีดคุณต้องปลอดฝน หนึ่งชั่วโมง หลังจากหนึ่งชั่วโมงแล้วฝนจะตกแดดจะออกไม่เกี่ยวแล้วสารทำงานไปแล้ว สารดูดซึมเข้าไปแล้วนะดูดซึมเข้าไปหมดแล้ว คือใบแห้งแล้วจบแล้วกิ่งก้านแห้งแล้วมันดูดซึมไม่ได้แล้ว ก็รอรอรอให้รอให้ให้คืนนี้มีน้ำค้างมาแล้วไปละลายผลึกของแพคโค ให้มันเป็นเป็นของเหลวอ่ะมันก็ดูดซึมเข้าไปต่ออีกหนึ่งรอบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันฉีดแล้วไม่โดนฝนหนึ่งวันหนึ่งคืนถือว่าท่านได้เต็มพันเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่ถ้าฉีดไปแล้วภายในหนึ่งชั่วโมงฝนตกท่านก็ยังได้อยู่ ยังได้อยู่แต่ถ้าฉีดไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงฉีดใหม่ได้เลย นะสารดูดซึมไม่ทัน ทีนี้เมื่อฉีดวันนี้สารมันเข้าเลยครับมันเข้าตามอัตราที่ที่พี่พี่ใช้อ่ะเช่นอ่าสารแมคโครทั่วไปเรา เราทุกบริษัทเขาจะแนะนำให้เราใช้อัตราที่ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่ส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยคือหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อย ซึ่งมันง่ายมันสะดวกจำง่ายดี ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นอัตราสูงสุดของบริษัทแนะนำให้ ถ้าท่านฉีดในอัตราแปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีต่อน้ำสองร้อยเนี่ยบริษัท ถ้ามันตายหลังจากฉีดไปแล้วตายบริษัทต้องชดใช้เรา ผมบอกกับบริษัทชดใช้ฟ้องร้องได้เลยครับแต่ถ้าคุณไปใช้พันห้าบริษัทบอกไม่กูให้มึงใช้พันสองมึงใช้พันห้าไงก็ตาย อัตรามันเกิน เห็นภาพไหมฮะ เพราะนั้นพี่ต้องดูดูว่าหลังจากฉีดแล้วเนี่ยมันทำงานเข้าไปเลยสมมุติว่าตอนนี้เราจำกันส่วนใหญ่เราหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยเนาะ หรือหรือไม่ถึง อ่าไม่ถึงพื้นที่ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปบ้าตามภาคใต้หรือภาคตะวันออกเพราะความชื้นสัมผัสเราต่ำกว่าเขาแล้วพื้นที่ location เราได้เปรียบอยู่แล้ว นะภาคตะวันออกต้องหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อย นะภาคใต้ต้องลิตรครึ่ง เห็นไหมฮะ ภาคใต้มันฝนแปดจากสี่ไงความชื้นเยอะกว่าอ่ะเขาก็ต้องเพิ่มอัตรา ให้นึกว่าคุณฉีดวันนี้ถ้าสมมุติว่าเราตั้งต้นเราตั้งต้นที่ฉีดวันนี้ที่อัตรา แปดร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยหรือเจ็ดร้อยก็ได้ นะฮะเอาแปดร้อยเราเราตั้งต้นนี้แปดร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเราฉีดวันนี้เนี่ยสารมันจะดูดเข้าไปเลยมันใช้เวลาในการดูดซึมเข้าไปเรื่อยแล้วเห็นผล ที่ยาเต็มแปดร้อยซีซีนะ หลังจากฉีดไปแล้วสามสิบวัน คือฉีดวันนี้สมมติวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง ฉีดวันนี้ฉีดวันที่หนึ่งวันที่สองก็สารก็จากแปดร้อยก็เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยแล้วไปครบอัตราเปอร์เซ็นต์สารที่เราฉีดในในแปดร้อยต่อน้ำสองร้อยใช้เวลาสามสิบวัน สารเข้าเต็มละ ในอัตราที่เราโดสที่เราใส่ไปนะฮะสมมติเราใส่ไปลิตรมันก็สามสิบวันมันเข้าเต็มลิตรแหละ หลังจากนั้นสารมันจะแผ่วลง จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะแผ่วเป็น เก้าเก้าเก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก ใช้เวลาหกสิบวัน ใช้เวลาหกสิบวันนั่นคือ ใครฉีดสารไปแล้วสองเดือนใบอ่อนจะเดินแล้วสังเกตไหมฮะใบอ่อนมันเริ่มเริ่มเริ่มจะเดินได้แต่ก็ออกมาใบเล็กๆหรือๆเพราะว่าสารไม่ได้หมดฤทธิ์เลยเพราะนั้นมัน โอกาสที่พี่ฉีดแล้วพี่จะได้ดอกก็คือภายในสี่สิบวัน ถึงหกสิบวันนี่แหละหลังจากฉีดไปแล้วตอนนั้นน่ะขอให้บนหัวหมูให้เยอะน้ำจิ้มให้อร่อย ให้เทวดาอย่าตกเลย นะฮะท่านจะมีโอกาสได้ดอกสูงมาก
อัตราความเข้มข้นของสารที่ที่ใช้นะครับมัน
ส่วนใหญ่เราก็เป็นสารอัตราก็คือสารที่มีขายตอนนี้มี สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะเอาสาร สิบเปอร์เซ็นต์ นต์ คุณก็ต้องเพิ่มอัตราโดสบริษัทสาร สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทแนะนำให้ใช้สองลิตรถึงสามลิตรถ้าเป็นผงก็สองถึงสามกิโลต่อน้ำสองร้อย อ่าแล้วถ้าเป็นสารยี่สิบห้า สิบ สิบห้าผมจำไม่ได้ สิบห้ามันเท่าไหร่แปดร้อยถึง จำไม่ได้เอาเป็นว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คือคือสิบกับยี่สิบห้า ถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทแนะนำที่แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย นี่คืออัตราที่เราต้องมาเลือกใช้เอง พี่จะใช้แปดร้อยก็ได้เริ่มต้นพี่จะใช้พันก็ได้พันสองก็ได้ อ่าขึ้นอยู่กับอ่าสภาพว่าโครงสร้างต้นพี่รับไหวไหม เพราะพี่อย่าลืมนะหลังจากพี่ฉีดสารแพคโคไปแล้วมันเป็นสารชะลอการเจริญเติบโตให้พี่นึกนึกในใจเลยเมื่อพี่ฉีดสารไปแล้วสิบห้าวันรากพี่จะตีปม เพราะว่าสารเริ่มทำงานแล้ว รากมันถึงออกไปไม่ได้นั่นหมายถึงว่าพี่เริ่มใส่แมสแล้ว ใส่แมสนี่แหละ อ่า ทีเนี้ยพี่จะทำอะไรลำบากแล้วจะกินข้าวกูก็ต้องแหวกต้องถอดเสร็จแล้วนอนพี่ก็ต้องใส่แมสไงถ้าพี่ฉีดแพคโคแล้วพี่ทั้งวันพี่ใส่แมสพี่ไม่ได้ถอดเลย ถอดเฉพาะตอนพี่กินน้ำกินข้าวเท่านั้นแล้วพี่ก็ต้องปิดต่อนี่แหละเห็นไหมฮะต้นไม้มันจะเครียดละ มันจะทำงานช้าลง พี่ต้องนึกอย่างนี้ จนกว่าเมื่อไหร่ฤทธิ์สารหรือเปอร์เซ็นต์สารมันตกลงแต่เป็นไปไม่ได้เลยครับ ใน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 เอกสารอ้างอิงเขาบอกว่าแพคโคบิวทาโซนอยู่ในใบสองปี อยู่อยู่ในใบหกเดือนอยู่ในดินสองปี เพราะนั้นท่านฉีดไปหนึ่งครั้งมันมันอยู่อย่างนี้จริงๆ แต่มันอยู่ อย่ากลัวตาย ไม่มันไม่ตายที่มันยังอยู่คือฉีดไปแล้วสารมัน อยู่ในใบหกเดือนอยู่ในดินสองปีแต่สารแพคโค กำลังพลหรือประสิทธิภาพปะนะฤทธิ์ปะนะไม่แรงเท่าจิบลินที่ต้นไม้สร้างขึ้น จิบลินสามารถที่จะพอมันเริ่มเสมอตัวจิบมันเริ่มเอ้ยกูไม่กลัวมึงแล้วกูจะแตกใบอ่อนแล้วนะสารบอกมึงอยากแตกก็แตกพวกกูน้อยกูไม่ตีกับมึงนึกภาพไหมฮะแต่สารไม่ได้หมดไปอ่ะ มันถึงได้มีการแตกใบอ่อนมาแล้วใบเล็กๆไงหลังจากที่เราฉีดสารไปแล้ว เห็นไหมฮะ เพราะงั้นแนะนำใครที่ไม่เคยใช้สารแพคโคบิวทาโซนถ้ามีต้นทุเรียนที่มีอายุที่สามารถที่เอาดอกได้แล้วขายสวนทิ้งซะ ถือว่าคุณนั่งหายใจเข้าออกไปวันๆโดยที่ไม่ ยอมใช้ตัวเลือกซึ่งมันมีขายทั่วไปแล้วราคาจับต้องได้ นะฮะจะหายใจทิ้งไปวันๆโดยที่ไม่สนใจโลกทำไมมีต้นแล้วรีบ หาโอกาสช่วงชิงว่ะไม่ต้องกลัวครับคุณฉีดสารก็ตาย ไม่ฉีดสารก็ตาย เออ ถูกไหมฮะ ทีนี้พอ คนที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยแนะนำให้ใช้มันเสียโอกาสเราอย่าหายใจเข้าออกก็ใช้อัตราต่ำๆไปก่อนพื้นที่ที่ศรีสะเกษจริงๆแล้วทุกพื้นที่เลยความชื้นมันต่ำ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ ความชื้นมันต่ำปริมาณฝนมันน้อยภาคตะวันออกอยู่แล้วก็ไล่อัตราตั้งแต่ที่หกร้อยซีซีได้ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยถึงลิตรนึงเต็มที่แล้วล่ะ แค่นั้นเอง ต่อน้ำสองร้อย นะ ไม่ต้องศรีสะเกษไม่จำเป็นต้องไปฉีดพื้นที่ภาค เราไม่จำเป็นต้องไปฉีดสองครั้งบ้าตามเหมือนภาคตะวันออกหรือภาคใต้ภาคตะวันออกต้องฉีดสองครั้ง ภาคใต้ก็ต้องสองถ้าปริมาณฝนเยอะขึ้น เห็นไหมพื้นที่เราได้เปรียบอยู่แล้ว เราไม่ต้อง งงไหมฮะเพิ่มเติมตรงไหนพี่ถามได้นะถามได้ถามได้ถามได้
เข้าใจเข้าใจครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้าใจไหมฮะ ต้องขออนุญาตที่ถามนิดเดียวแล้วบอกให้พี่นั่งเพราะว่าผมต้องอธิบายยาวไง ไม่งั้นมันก็ไม่รู้อะเนาะเอากันเนี่ยให้มันหมดไปเลยอ่ะเชิญ